พักหนึ่งบอกโอ้โหวันนี้ชื่นมื่น
อืม
แล้วก็บอกว่าเป็นการชื่นมื่นที่แม่ happy birthday
อ๋อ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิงหาแต่ว่าวันนี้เข้าพรรคไงฮะ
ค่ะ
บิ๊กป้อมฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณวันนี้เข้าพรรคพลังประชารัฐแล้ววันนี้ลูกพรรคพลังประชารัฐบอกวันที่สิบเอ็ดเนี่ยแม่โอ้โหเค้กกี่ก้อนเนี่ยวันนี้ลุงป้อมเข้าพรรคพลังประชารัฐไงฮะเลยมีการเตรียมเค้กเอาไว้แล้วพอลุงป้อมมาถึงก็มีการ happy birthday เซอร์ไพรส์วันเกิดเซอร์ไพรส์ในไม่เซอร์ไพรส์เพราะลุงป้อมแกเดินปรีมาเลยฮะแล้วก็มาที่แท่นเป่าเค้กเลยเหมือนรู้กันมาก่อนล่วงหน้าว่าจะมีการเป่าเค้ก
ค่ะ
ดูฮะ แม่แล้วบรรยากาศหลังจากนั้นก็จุดฟงจุดไฟแล้วก็ happy birthday กัน
วันนี้นะคะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ที่คือพี่ๆน้องๆนะคะอยากร่วมอวยพรวันเกิดท่านหัวหน้าค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะก็ นะคะจุดเทียนอวยพรวันเกิดให้ท่านหัวหน้าพรรคนะคะ วันนี้นะคะก็พี่ๆน้องๆมากันครับข้างเลยนะคะ
นี่
โห
เห็นไหม
นี่แต่ผมโฟกัสอะไรรู้ไหมที่ข้อมือ
อะไรคะ
ดูสิ เรือนเบ้อเร่อเลย อ่ะ
ขออยากให้พรรครักกันทุกคนนะครับเป็นหนึ่งเดียวอยากให้อยากมีความรักในพรรคให้มากเพื่อที่จะทำพรรคให้เป็นสถาบันการเมืองต่อไปให้ดีนะครับ
นี่เพราะไม่ได้เป่าผมก็พูดผิด
ค่ะ ปัด
ปัดปัดเทียนไม่ได้เป่า
เป่าไม่ได้ ช่วงโควงโควิด
เออแล้วก็บอกว่าขอให้พรรครักกันให้เป็นสถาบันการเมืองที่ดี
อืม ค่ะ
แต่ถามนักข่าวก็เริ่มถามฮะว่าเนี่ยเอ้า
ทำไมอะ
ลุงป้อมเรื่องการจับขั้วรัฐบาลน่ะว่ายังไง ใครเขามาพูดกัน
เออ
แล้วก็เดินไปเลยแล้วก็แจกเค้กครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นนักข่าวเราไม่ลดละความพยายามฮะ
ค่ะ
ลุงป้อมแกก็ขึ้นไปประชุมประชุมอะไรกันเสร็จปุ๊บเดินลงมาขากลับก็พยายามจะสอบถามกันอีกลุงป้อมบอกหน่อยสิจะจับไม่จับหรือทางฝั่งเพื่อไทยเนี่ยยกขันหมากมาสู่ขอหรือยังหรือยังไม่ยกวันนี้ลุงป้อมตอบว่ายังไงอ่ะลองไปฟังพลเอกประวิตรดูฮะ
ลุงป้อมค่ะลุงป้อมมีความคิดเห็นยังไงกับที่พรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยเขาจะตั้งสสรเพื่อแก้รัฐธรรมนูญคะ
ไม่มี ไม่ ไม่ไม่มีไม่มีความคิด ยังยังไม่ได้ รับการแต่งตั้งอะไรยังไม่รับการติดต่ออะไรเลย
แต่ว่า
ไม่มีไม่มีไม่มียังไม่มีใครติดต่ออะไรมาเลย
โดนแน่ เดี๋ยวโดนแน่
ลุงป้อมบอกผมก็บอก
เรียกแน่ <laughs> โอ้
ผมก็เจ็บคอตามคุณ
โอ้ยตายแล้ว
บอกไม่มีอุ้ยแล้วนักข่าวลุมล้อมหน้าล้อมหลังแทบจะอุ้มแล้วเนี่ย
ท่านเดินแทบไม่ไหว
แล้วก็บอกเพื่อยังไม่ลดละนะเพื่อไทยติดต่อกลับมาบ้างไหม
ก็บอกว่าไม่มี
ไม่มีไงยังไม่ได้ติดต่อ
นี่นี่โอ้ยกว่าจะได้ขึ้นรถ
นี่ฮะแล้วท่านก็ขึ้นไปเลย
คุณผู้ชมคะ เจ็ดสิบแปดแล้วนะคะ
โอ้
ก็ยังแข็งแรงท่านไปไหนท่านก็ยังดูวัยรุ่นอยู่เสมอวันนี้เมื่อท่านบอกไม่มีไม่พูดใครเขาพูดกันไปถามผู้กองธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอย่าลืมว่าคุณธรรมนัสเคยไปเพื่อไทยมาแล้ว
อ่า
แล้ววันนั้นน่ะไม่เป็นท่าเลยโดนปาแป้งอะไรเต็มไปหมดเลยล่าสุดวันนี้ก็เลยสอบถามร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าหลังจากที่ไปวันนั้นก็ยังไม่ได้รับการติดต่อมาเพราะฉะนั้นถามว่าจะมีโอกาสไปจัดตั้งรัฐบาลกับเขาไหมอยู่ที่พรรคเพื่อไทยเขาจะเชิญไหมเราก็ต้องอยู่นิ่งๆตามมารยาทค่ะแต่เชื่อว่าตอนนี้เขาก็คงกำลังต่อรองกันกับหลายๆพรรคอยู่ส่วนที่เพื่อไทยประกาศมาว่าจะไม่มีสองลุงแต่อาจจะมีสสบางส่วนคือเราก็ไม่แน่ใจไอ้สมการตรงนี้เหมือนกันว่าอาจจะไม่มาทั้งพรรค ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่า น่าจะเป็นไปไม่ได้คุณผู้ชมเพราะจะทำอะไรต้องเป็นมติพรรคไม่ใช่กลุ่มไหนจะไปก็ไปไม่ใช่อย่างนั้นเรื่องลุงหรือไม่ลุงผมมองว่าไม่ใช่สาระสำคัญแต่สิ่งสำคัญคือพรรคพลังประชารัฐจะช่วยประเทศชาติบ้านเมืองฝ่าวิกฤตไปได้อย่างไร
ว่าไม่ใช่นะครับการวัดพลังนะครับเพราะว่า มีแต่ได้ยินข่าวแต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นซึ่งผมเองก็อยู่กับท่านหัวหน้าพรรคทุกวัน ไม่เคยมีประเด็นนี้ว่าจะมีการวัดพลังหรือวัดกำลังอะไรกันไม่มี มีแต่กระแส วิเคราะห์ข่าวนะครับแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยผมผมว่าผมกับท่านหัวหน้าพรรคคุยกันตลอดไม่มีประเด็นนี้นะครับ เรื่องของภูมิใจไทยก็เป็นเรื่องของพรรคภูมิใจไทยของเราพลังประชารัฐเราก็อยู่ที่ตั้งนะครับมาโดยตลอดคือเรื่องการเรื่องลุงเนี่ยนะครับผมว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องสาระสำคัญ สาระสำคัญสำหรับพรรคพลังประชารัฐ
นี่ฮะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ยังไม่มีใครติดต่อมาสำหรับพรรคพลังประชารัฐเพราะทางร้อยเอกธรรมนัสก็บอกแล้ว มีการคุยกันแต่ยังไม่มีใครติดต่อกันอย่างมาเป็นทางการแล้วถามว่าถ้าจะไปร้อยเอกธรรมนัสบอกผมก็ต้องไปทั้งพรรค
อืม
ผมไม่มีการแบ่งไปคนนั้นสสงูหงงูเห่าไป
ค่ะ
ไม่มีเอาละฮะคุณผู้ชมรอติดตามวันพรุ่งนี้ขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวเพื่อไทยจะไปสู่ขออีกกี่พรรคนะสี่สี่ห้าพรรคพรุ่งนี้แล้ววันที่สิบก็จะเป็นพรรคใหญ่ที่สุพรรณอาจจะต้องขึ้นไปสุพรรณไหมไม่รู้นะฮะรวมเบ็ดเสร็จแล้วจะมีใครมาเพิ่มไหมสถานการณ์การเมืองต้องจับตาดู